สนับสนุนโดยคาราบาว All New Suzuki XL7 กาแฟคาราบาวรสโรบัสต้าและเอสเปรสโซ่ เครื่องดื่มวูดดี้ซีล็อก
กลับเข้าสู่รายการลุ้นล้านล่าฝันแจ็คพอตครับกับเบรกสุดท้ายครับเบรกที่สำคัญที่สุดครับมาดูกันว่าคุณพงษ์ครับจะสามารถคว้าแจ็คพอตมูลค่า
ค่ะ
1,345,828 บาทกลับบ้านได้หรือไม่ครับ
ใช่แล้วค่ะและแน่นอนนะคะ
ว้าว
ถ้าใครอยากมีโอกาสเข้ามาคว้ารางวัลแจ็คพอตมูลค่าสูงถึง 7 หลักขนาดนี้นะคะอย่าลืมนะคะที่จะสแกน
ครับ
QR code ที่เราขึ้นไว้ให้ด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วไปติดตามรายละเอียดต่างๆ ผ่านทาง Facebook ของทาง MEMITI ค่ะ เพราะว่าไม่แน่คุณอาจจะเป็นคนต่อไปที่เข้ามายืนตรงนี้ คว้ารางวัลแจ็คพอตกลับไปพลิกชีวิตของคุณก็ได้ค่ะแต่ว่าถ้าดูอยู่ทางบ้านนะคะ
ครับ
ก็แน่นอนมีรางวัล 1,000 บาทมาแจกถึง 5 รางวัลนะคะ เพียงแค่สแกน QR code และตอบคำถามประจำสัปดาห์ว่าคุณคิดว่าสัปดาห์นี้กระเป๋าจะเหลือกี่ใบเพราะอะไรนะคะ 5 คนที่ตอบโดนใจคณะกรรมการรับไปเลยคนละ 1,000 บา
1,000 บาท
ท เรียกว่ามีแต่แจกกับแจกคาราบาวเขาอยากแจกจริงๆนะเพราะฉะนั้นเห็น
ง่ายๆครับผม
QR code ขึ้นมาเมื่อไหร่สแกนเลยสแกนเลยสแกนเลยเพราะสแกนปุ๊บเนี่ยได้เงินแน่นอนนะคะ
ครับผม
และแน่นอนนะคะจากการฝ่าฟันทั้งหมด 3 เกมคุณพงษ์สามารถชนะไปได้ 2 เกม กระเป๋าถูกตัดออกไป 2 ใบจาก 5 ใบตอนนี้กระเป๋าเหลือ 3 ใบแล้วค่ะแต่ว่าใน 3 ใบนี้จะมีเพียง 1 ใบเท่านั้นนะคะที่มีรางวัลแจ็คพอตอยู่ถ้าสุดท้ายคุณพงษ์เลือกหมายเลขใดเปิดมาเจอแจ็คพอตรับไปเลยนะคะมูลค่า 1,300,000 กว่าบาทกลับบ้านเป็นของคุณพงษ์วันนี้เลยทันทีนั่นเอง้ค่ะ
โอ ยถือว่าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของรายการเลยครับคุณพงษ์ทำได้ดีมากๆนะครับชนะถึง2เกมเลยนะครับแต่ตอนนี้ครับคือวินาทีของคุณพงษ์แล้วครับที่คุณพงษ์ต้องเลือกเองแล้วว่าจะเอากระเป๋าหมายเลข1
ถูกต้องค่ะ ค่ะ
2 หรือ3นะครับผมจะให้คุณพงษ์มีเวลาในการตัดสินใจนะครับคุณพงษ์สามารถเดินมาดูใกล้ๆได้นะครับทางด้านหลังนะครับเมื่อพร้อมแล้วกลับไปที่โพเดียมนะครับ
ค่ะ
โอเคนะคุณพงษ์ครับ
ครับ
ถ้าคุณพงษ์พร้อมแล้วเชิญมาดูใกล้ๆได้ครับ
นะ ลุ้นมากๆนะแต่ตอนนี้คุณพงษ์ออร่าพุ่งมากนะคะจากแป้งนะคะขาวจั๊วเลย
คิดให้ดีเอาที่เราตั้งใจไว้เลยมาจากบ้าน
มีเกณฑ์อะไรในการตัดสินใจไหมมีเกณฑ์อะไรไหม ฮะ
คิดมาจากบ้านไหมพี่มีคิดมาจากบ้านนะอ้าว
ครับ
ช่วงเวลาที่สำคัญมากๆนะครับเพราะว่า1ใน3ใบนี้ครับอาจจะเปลี่ยนความฝันของคุณพงษ์นะครับให้เป็นจริงเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ
ผมเชื่อว่าตอนนี้คนไทยทั้งประเทศก็อยากจะรู้แล้วครับว่าแจ็คพอตวันนี้จะแตกหรือไม่นะครับเพราะว่าแตกมา2สัปดาห์ติดแล้วนะครับถ้าวันนี้แตกนะครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ค่ะ
3
3สัปดาห์ติดต่อนะครับขึ้นอยู่กับการเลือกของคุณพงษ์นะครับและตอนนี้คุณพงษ์กลับไปที่โพเดียมแล้วนะครับ
ค่ะ
แสดงว่าคุณพงษ์มีเลขในใจแล้วกลับไปเร็วมากๆแสดงว่ามีเลขจากบ้านเลยมั่นใจมากๆคุณพงษ์ครับ
ครับ
ถึงวินาทีสำคัญที่สุดแล้วครับคุณพงษ์จะเลือกกระเป๋าหมายเลข อะไรครับ
หมายเลข2ครับ
หมายเลข2นะครับ
หมายเลข 2นะคะทำไมถึงเลือกกระเป๋าหมายเลข2คะเห็นบอกคิดมาจากบ้านด้วย
ใช่คือว่าชอบเลข2ครับ
ชอบเลข2
ครับ
แค่นั้นเลยไม่มีอะไรที่แบบเกี่ยวกับเลข2ใช่ไหม
ใช่
มี1 กับ 3ไหมมีแวบว่าอยากเปลี่ยนไหม
แค่ชอบ
มีก็มีแค่เลข1
มีเลข1นะ
มีเลข1
อยากเปลี่ยนแต่ว่าก็ยังยึด
ครับ
เลข2อยู่นะครับที่เตรียมมาจากบ้าน
ครับ
ก็คือหมายเลข2นะครับ
ค่ะอ่ะอันนี้นะคะเห็นว่ามีกองเชียร์มาเยอะแยะเลยวันนี้นะคะมีอะไรอยากจะบอกกองเชียร์ก่อนไหมก่อนที่เราจะเปิดกระเป๋าแจ็คพอต
ก็เอาใจลุ้นช่วยลุ้นหน่อยครับให้ใครได้แจ็คพอตครับ
ขอให้ได้ครับขอให้ได้ครับขอให้ได้
นี่นะคะ ครับผม
และตอนนี้ครับเหลืออีกหนึ่งอย่างครับคุณพงษ์ครับคุณพงษ์เห็นแล้วว่าดาราทั้ง3คนเนี่ยช่วยคุณพงษ์ฝ่าฟันเกมมาถึง3เกมด้วยกัน
ครับผม
คุณพงษ์อยากจะให้ดาราคนไหนช่วยคุณพงษ์ในการถือกระเป๋าใบนี้ครับ
โก๊ะตี๋ครับ
พี่โกติ ขอเชิญอ้วนหน้าอ่างทองตรงนี้เลยครับ
ขอให้โชคดีขอให้โชคดี
ขอเชิญกุมารทองณตรงนี้เลยค่ะ
ขอให้โชคดี
ครับผมเลือกมาแล้วนะครับว่าหมายเลข 2นะครับ
ค่ะ ครับผม
กระเป๋าใบนี้นะครับ
ค่ะแต่ก่อนที่จะเปิดนะคะเดี๋ยวเชิญคุณพงษ์นะคะมาลุ้นใกล้ๆนี้เลยนะคะ มาลุ้นใกล้ๆพร้อมกันนะคะ
นี่ครับเราจะลุ้นพร้อมกันทั่วประเทศนะครับว่าในกระเป๋าหมายเลข2ใบนี้นะครับจะมีเงินรางวัลแจ็คพอตอยู่หรือไม่
นี่นะคะเงินรางวัลแจ็คพอต1,300,000 กว่าบาทนะคะคุณพงษ์อยากได้ไปใช้หนี้นะคะต่อยอดธุรกิจครอบครัวนะคะอีกไม่กี่วินาทีจะรู้แล้วนะคะว่าในกระเป๋าใบนี้มีหรือไม่มีแจ็คพอตนะคะแม็กที่ 1เปิดให้แล้วนะคะ
โอ้เปิดแล้วครับ
ขอให้มี
จะแจ็คพอตแตก3สัปดาห์ติดต่อหรือไม่ครับ
ขอให้ได้
โอ้
เราจะมาลุ้นพร้อมกันทั่วประเทศนะครับว่า
ย
ขอให้ได้
ในกระเป๋าใบนี้จะมีแจ็คพอตอยู่หรือไม่
ขอให้มีนะขอ
คุณ
มี
ให้มีนะ
พงษ์ครับ ดูตรงนี้เลยครับถ้ามีป้ายแจ็คพอตนะครับแตกทันทีนะครับ ขอให้มีป้ายแจ็คพอตนะครับ
มี มี
ญาติๆครับลุ้นพร้อมกันนะครับ
ครับ
คนไทยทั้งประเทศครับ และในกระเป๋าหมายเลข2
มี
กระเป๋าหมายเลข2นะครับผมจะเปิดนับ3นับ2นับ1ไม่มี
โอ้โห พี่อยากให้เขาเลือกเลขหนึ่ง
อยากเลือกเลข1
พี่บอกเขาอยากให้เลือกเลขหนึ่งครั้งที่แล้วพี่บอกว่า3ก็3 ล้าน
แล้วคุณพงษ์ก็มี 1แว็บมาในใจด้วย
คุณพล มีหนึ่งแว็บมาในใจอ่ะงั้น
ลองเปิดดู
ไปดูว่ามีหรือเปล่านะคะ
ขออนุญาต
ลองเปิดดูครับ
อ่ะ
พี่อยากให้เลือกเลขหนึ่งมาก
แต่ว่าลุงบอกว่าเลข3นะตอนแรกที่คุยกับโก้อะว่า3
ว่า3นะ ลุงว่า3พี่โกว่า1
อ่ะ ครับ
หนึ่ง
คุณพงษ์มี 1แว็บเข้ามานะครับเรามาดูกันครับว่าหมายเลข1มีไหมนะครับ1
ผม
2 3แจ็คพอ
โอ้
ต
ย
อยู่ในหมายเลข1จริงๆด้วย
ลองเปิดหมายเลข3ไหมอ่ะไหนๆก็ไหน
บอก
นายลุงลง
ๆเอาให้ดูทุกใบไปเลย
มันมีแจ็คพอตไปแล้วลุงลง
โอ้โห
จริงๆ
แสดงว่า ลงกับพงดวงไม่ดี
สระอง
แต่ว่า ซาลงไม่ดีโกติ
อาจจะไม่ดี
กุมารเขาแม่นนะ
จริง
กุมารแม่นมาก
โอ้
เอาถาม
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วทำไงอะคันนี้
อ่ะ ค่ะ
รู้สึกไงบ้างครับคุณพงษ์ครับตอนนี้
ก็ยังถือว่าเกินเป้าหมายเพราะเราก็คิดว่า ไม่ได้มีโอกาสวันนี้แสนนึงก็ถือว่า
แต่อย่างน้อยได้มา
มาถึงตอนนี้ก็เกินเป้าหมายแล้ว
ใช่เกินเป้าหมายแล้ว
ค่ะ
ในรายการนะครับ
ค่ะแต่บอกเลยนะคะว่าถึงแจ็คพอตไม่แตกไม่เป็นไรวันนี้1,300,000
ครับผม
กว่าบาทคุณพงษ์ไม่ได้คว้ากลับบ้านไปนะคะรางวัลจะถูกทบต่อไปแต่วันนี้เราไม่ให้คุณพงษ์กลับบ้านมือเปล่าแน่นอนผู้สนับสนุนเราใจดีนะคะคาราบาวมอบเงินรางวัลเงินสดให้ 100,000 บาท
100,000 บา ท และเงินรางวัล1,300,000 กว่าบาทนี้ครับจะรันต่อเรื่อยๆครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนับตั้งแต่วินาทีนี้ครับและสัปดาห์หน้าจะมาลุ้นพร้อมกันครับว่าเงินรางวัลแจ็คพอตของเราจะไปหยุดอยู่ที่เท่าไหร่
ค่ะ ถูกต้องค่ะและแน่นอนนะคะว่าใครที่อยากจะมาชิงรางวัลแจ็คพอตมูลค่านี้นะคะที่จะถูกทบสูงขึ้นไปอย่าลืมนะคะ
ครับ
add ไลน์คาราบาวโดยการสแกน QR code ของเรานั่นเองค่ะเพราะไม่แน่นะคะคุณอาจจะมาคว้ารางวัลแจ็คพอตไปพลิกชีวิตเปลี่ยนความฝันของคุณนั่นเองก็ได้ค่ะ
ขอบคุณคุณพงษ์มากๆเลยนะครับที่มาร่วมสนุกกับเรานะครับไม่เป็นไรนะคุณพงษ์ครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
เอา 100,000 ครับ 100,000 ไปก่อนนะครับพี่โก้เป็นไงบ้างครับวันนี้
100,000กลับบ้าน
สนุกมาก
เสียดายไหมพี่เป็นหมายเลขหนึ่ง
เสียดายเพราะว่าครั้งที่แล้วที่2.2 ล้านพี่ ก็ทายถูก
เฮ้ยอย่างนี้ดีกว่าเพื่อเป็นการปลอบใจเขา
ยังไง ค่ะ
คุณจะให้1.3 ล้านกับเขา
ค่าตัวของลุงวันนี้ เอาไปให้กับ ลุงพงษ์เขา
อู้
อ๋อ
แล้วไอ้100,000ลุงพงษ์เอามาให้ลุง
โอ๊ย
ใช่ใช่
อ๋อคือ
อันนี้เสียสละถือว่าเสียสละ
ลุงไม่เอาค่าตัวเสียสละไม่เอาค่าตัว
ถือว่าเสียสละ
อ๋อแล้วขอ100,000จากเขา
เอามา
โอ๊ยแบบนี้ก็ได้เหรอ
ได้เหรอเอางี้ดีกว่าขอบคุณครับขอบคุณดาราทั้ง3คนครับขอบคุณครับขอบคุณครับคุณลุงครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ และแน่นอนนะคะนอกจากขอบคุณนะคะผู้เข้าแข่งขันและดาราแล้วนะคะต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักใจดีของเราสำหรับเงินรางวัลแจ็คพอตและเงินรางวัลปลอบใจในวันนี้ด้วยนะคะขอขอบคุณคาราบาวค่ะ
ขอบคุณครับและกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับกับลุ้นล้านล่าฝันแจ็คพอตทุกวันอาทิตย์5 โมงเย็นทางช่อง 3 กด 33 นะครับไม่แน่นะครับว่าผู้แข่งขันคนต่อไปอาจจะเป็นคุณก็ได้ครับ
ใช่ค่ะและทิ้งท้ายวันนี้นะคะเรามีภาพบรรยากาศการจับรางวัลมาฝากกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไม่เป็นไรนะพี่นะ100,000ไปก่อน100,000โอ้โหนิดเดียวนิดเดียวพี่โก้ไทยถูกอ่ะ
ฝากด้วยนะครับกับแคมเปญคาราบาวลุ้นล้านล่าฝันแจ็คพอต เพียง add ไลน์คาราบาว แล้วส่งเลขใต้ฝากันเข้ามาเยอะผู้โชคดีคนต่อไปอาจเป็นคุณ